ตึงเปียตึงเปียปั๊บนี่ไง open cheat open cheat อินโด don't cry my friend Thailand server cheater เบ้มเขาให้นี่ไง cheater cheater โอ้เบ้มไปอีกหนึ่งทีโบเคนโชว์ไป เอาให้มันงงไปดิ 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 เฮ้ออย่างชอบเลย พี่ให้เป็นมือขวาเลย โอเคนะ พี่ให้เป็นมือขวาเลยนะโบเคนนะ ไม่ต้องน้อยใจไปนะ สังกัดพี่แบบประมาณพี่ให้โบเคนเป็นมือขวาได้เลยละกัน เพราะว่าฝีมือก็พอจะเทียบเทียมพี่ได้อยู่ช็อตก็เวอร์เวอร์คล้ายๆกันเลย น่ากลัวมาก มาแบบโหดๆเว้ยวันเนี้ยมาแบบโหดๆอยู่แล้ว ก็วันเนี้ยครับพอดีว่าพี่ได้มาจับภาพการเล่นของโบรเคนนะครับผมแล้วโบรเคนจะมาเล่น หนึ่งสาม โชว์เรานะครับวันนี้นะ ก็โอเคครับผมสวัสดีน้องๆหนูๆที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท่าน BIKII X ทู ฮะ เปียกกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็วันนี้นะไม่พูดพร่ำทำเพลงโบเคนเนี่ยห้าวไงห้าวบอกว่าเฮ้ยพี่บิ๊กวันนี้ห้าวอยากหัวแตกอยากยิงคนวันนี้ห้าวอยากแบบโดนลุมหนึ่งสามอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกบอกหนึ่งสี่นะโบเคนบอกว่าหนึ่งสี่อ่ะเพิ่งเลยขอ warm ก่อนพี่ก็เลยจัดให้ซะอ่ะอยากหนึ่งสามก็แล้วแต่น้องได้โบรเคน X ทู มาละมาขอเป็นลูกศิษย์พี่ไงครั้งก่อนจำได้ไหมที่หนึ่งหนึ่งกับโบเคนไปแล้วแบบพี่ยิงโหดเกินอ่ะจนโบเคนอยากจะเป็นลูกศิษย์พี่อ่ะตอนนี้โบเคน X ทู ก็มาแล้วเห็นไหมทุกคนนะพี่ก็ได้ training X ทู แบบสังกัด X ทู ของพี่อ่ะให้โหดทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝีมือของโบเคนเนี่ยมันจะพอแบบตั้งตั้งรับสามหนึ่งไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวพี่ก็ไม่รับนะครับพี่ก็จะไล่ออกจากสังกัด X ทู ของพี่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย let's go โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้อนๆเราจับภาพอยู่กับ Broken X ทู นะครับเดี๋ยวเรามาดูฝีมือกันว่าไอ้หนูน้อยคนเนี้ยมันจะไหวหรือเปล่าปาดขวามาแล้ว เอ็ม ห้าร้อยยิงอ่าแล้ววิ่งไปตรงๆแล้วยิงไปโดนสามรวมหนึ่งแล้วเรียบร้อย headshot ครับโบเคนหงายเก่งเลย <laughs> สมเพชโอ้ยฝีมือแบบนี้หรออยากจะอยู่ X ทู ทุกคนว่าได้หรอฝีมือแบบนี้นะ พี่ว่าไม่ไหวมั้ง โอ้เดี๋ยวจะพาโบเคนต่อละกัน เอาแล้วฮะเกมนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วเกมที่สองโบเคนจะตีตื้นกลับคืนมาได้หรือเปล่าเนี่ยทำเป็นสะบงสะบัดอัปปั๊บเป้งอะไรปะตะปะเลงออกขวามาแล้วปาดยิงไปครับยังไม่โดนครับผมออกขวาไปหนึ่งทีดูมุมสูงกันหน่อยละกันยิงเข้ามานัดหนึ่งด้านหลังโดนโดนคอเข้าไปตรงนี้เจ็บหนักโบเคนยิงสวนเข้ามาโดนกลางตัวและกลางใจโบเคนหมุนตัวไปเพราะว่าไม่มี ice wall ยืนนิ่งๆแบบนี้จัดหัวเขาให้หนึ่งเม็ดหัวที่สองหรือยังหัวที่สองยังไม่มาโดนปาดออก ice wall แล้วยิงเข้าไปยังไม่โดนอีกคนหนึ่งพันยาอยู่แล้วจะชุบหรออย่าเพิ่งชุบนะน้องชายโบเคนปาดออกมาเจอ
First blood.
เออแตกกันเลยนะครับน้องๆแล้วก็เต้นใส่เหยียบศพด้วยเป็นพี่พี่ไม่ยอมนะเป็นพี่พี่โคตรโมโหเลยนะแบบเนี้ยเป็นพี่พี่ร้อนแล้วนะร้อนแบบเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะนี่ท่านโบเคนนะครับน้องๆทุกคนแต่ก่อนอื่นนะโบเคนเอาตัวเองให้รอดก่อนนะเดี๋ยวไม่ได้อยู่ในสังกัด X ทู นะครับ
โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเว็บสองสามสี่เกมนะครับก่อนอื่นเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเลื่อนลงมานิดนึงนะฮะนี่ครับกรอกรหัสผู้ใช้นะถ้ายังไม่มีก็สมัครสมาชิกก่อนนะครับหลังจากสมัครสมาชิกเสร็จครับก็เข้าสู่ระบบไปเลยกดมาที่ปุ่มเติมเงินเลยครับแล้วเลือกที่เติมเงิน True Money Wallet ครับผมและให้ทุกคนครับโอนเงินไปที่เบอร์ Wallet ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตรงนี้เลยเด้อหลังจากโอนเงินเสร็จครับเอาเลขอ้างอิงมาใส่ในช่องข้างล่างด้วยนะครับชนิดที่จะเติมนะครับให้เลือกเป็นถุงเงินนะครับผมส่วนโปรโมชั่นไม่ต้องกดรับนะครับเติมเงินได้เลยข้างล่างตรงนี้ครับไอคอนรูปเกมครับกดคลิกเข้าไปเลยนะทุกคนนะวันนี้พี่จะเลือกเล่นเกม Flappy Bird นะครับคือเกมนกเหลืองตรงนี้เลยกดคลิกเข้าไปโอเคครับพอกดเข้าเกมมาเนี่ยเราจะมีเหรียญให้เลือกนะครับหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทนะครับหมายความว่าในการที่เราบินนกไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจอเหรียญให้เก็บนะครับเวลาเราเก็บเหรียญหนึ่งครั้งเงินเราจะหายไปตามจำนวนเดิมพันที่เราเลือกนะครับหมายความว่าเราต้องรีบเก็บเหรียญให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เช่นนั้นเงินเราจะหมดนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันพี่จะเลือกที่ยี่สิบบาทนะครับเริ่มตอนนี้พี่มีเครดิตอยู่สองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะครับเราก็จะบินไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับอ่าบินไปพอเราเก็บเหรียญแรกเงินเราจะหายไปยี่สิบบาทนะครับสังเกตดีๆเหรียญนี้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหรียญสีทองนะครับปั๊บอ่าเงินหายไปยี่สิบบาทครับเพิ่งได้เราต้องรีบเก็บให้ครบร้อยนี่ครับเหรียญแดงหายไปยี่สิบบาทเหมือนกันนะแต่ว่าได้มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเงินลดเรื่อยๆแต่ถ้าเราตายเงินเราก็จะลดไงทุกคนแต่ถ้าเราไม่ตายครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้กำไรนะครับมาดูกันว่าพี่จะได้กำไรไหมพี่ต้องได้ไหมครับพี่ขาดทุนฮึบได้มาสองร้อยหกสิบเว้ยเอาแล้วได้มาสามร้อยบาทแล้วทุกคนนะเฮ้ยเกือบเฮ้ยมาโอ้โหมาอีกสองร้อยตั้งเป้าห้าร้อยพอตั้งเป้าห้าร้อยพอหาเงินเติมเกมห้าร้อยบาทยังไงได้หรือเปล่าเออเกือบเออเฮ้อพอแล้วถ้าเราไปต่อเมื่อกี้เหรียญหนึ่งเหรียญมันก็จะหายไปทีละยี่สิบบาทนะทุกคนนะห้าร้อยพี่พอใจแล้วทุกคนโอเคครับได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันครับโอ้โหตอนนี้เงินพี่มีอยู่ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปถอนเงินให้ดูกันเลยดีกว่าครับกดปุ่มถอนเงินครับโปรดระบุจำนวนเงินห้าร้อยบาทนะครับถอนไปยังเบอร์ wallet ของพี่เองครับและกดทำรายการเลยครับนี่ครับแล้วกลับเข้ามาดูใน wallet ครับรับเงินเข้ามาห้าร้อยบาทโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนี่ครับเว็บสองสามสี่เกมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่อยากหาเงินไปเติมเกมครับลิงก์อยู่ใต้ description แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยไป
พี่ไม่ไว้หน้าเลยนะ ไม่ว่าจะแบบเป็นอ้าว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 อะไรแลบๆเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะอ่ะโบเคนมี ice wall แล้วครับเกมนี้ครับดูกันฮะว่าจะโดดปาด ice wall แล้วก็ปาดยิงเปล่าเอาละ ice wall โบเคนมาแล้วด้วยความพิ้วระดับสิบบวกครับ ด้านซ้ายมาครับต้องเล่นไปทีละทางออกซ้ายมาแล้วเจอยัดแป้งเข้ามายังไม่โดนนัดที่สองแป้งเข้าไปโดนหรือยังยังไม่ยิงยิงเข้ามาแล้วโดน ice wall แล้ววิ่งตามออกมาแล้วกระโดดยิงตรงนี้เป้งแล้วเข้าหัวไปหนึ่งเม็ดโบเคนนะครับผมมีตัวที่สองวิ่งมาตัวที่สองวิ่งสวนกระโดดปาดกลับหลังมาแล้ววิ่งสวนกลับมาแล้วโดนยิงยัดหน้าไปหนึ่งเม็ดสองเม็ดแล้วยิง headshot เก็บไปตัวที่สามอยู่ในระยะไกลยัดเข้ามาแล้วโดนตัวไปหนึ่งเม็ดออกขวาอีกหนึ่งทีหรือเปล่าแล้วออกด้านซ้ายออกด้านซ้ายสะบัดเข้ามาแล้วยิงยัดเข้าไปตรงนี้เก็บ headshot ไปได้แล้วครับผมเกมแรกของโบเคนกลับมาแล้วนะน้องๆทุกคนเอาเลยฮะสามหัวรวดเลยครับผมเอาละถ้าฟอร์มประมาณนี้ก็พี่พอจะให้อภัยแบบอยู่แบบสังกัด X ทูของพี่ได้นะแต่ถ้าแบบฝีมือถ้ายังไม่ดีขึ้นไปกว่านี้พี่ก็ไม่อาจจะช่วยอะไรโบเคนได้นะครับพี่ก็บอกไว้เลยนะน้องๆโอเคมาดิเกมที่สามเกมที่สี่นี่หว่าเกมที่สี่กลัวที่ไหนโบเคนมี ice wall แล้วเตรียมพร้อมที่จะกระโดดออก ice wall แล้วก็ปาดยิง เป้งนัดที่หนึ่งยังไม่โดนโดนตัวเข้าไปหกสิบเจ็ด damage ด้านขวามาอีกหนึ่งตัวยิงยายาไกลตรงนี้โดนยัดเข้ามาโบเคนเหลือหกสิบหก damage หกสิบหกล่วงนะเม็ดเดียวตายนะโบเคนนะ ice wall ปิดเข้ามาครับผมพันยาไม่ไม่พันโดดปาดออกมาแล้ว เอ็ม ห้าร้อย ยิงยาสะบัดเข้าไปแล้วโดดสวนกลับหลังมายิงเข้าไปยังไม่โดนแล้วโดดตามเข้ามาแล้ว headshot เกมไปแล้วเกมเกมนี้จะทำได้หรือไม่ครับผม ice wall ปิดเข้ามาก่อนแล้วมุมสูงหน่อยแล้วกัน เอ็ม ห้าร้อย สะบัดเข้ามายิงโดนเข้ากลางตัวและกลางใจเอาแล้วฮะไอ้โจ๊กเกอร์ม่วงครับตรงนี้ต้องพันยาก่อนแล้วไอ้ตัวไกลทำอะไรตัวไกลกำลังจะตามเข้ามาโดดออกมาแล้ว เอ็ม ห้าร้อย ว่าไงปาดขวามาเจอแล้วเขาจะชุบกันแล้วเขาจะชุบกันแล้วตรงนี้โบเคนพันยาก่อนแล้วกันนะครับผมเฮ้ยข้างหลังอุ้ยโดนยิงเข้ากันกลางตัวเลยเฮ้ยโบเคนว่าไงโบเคนแป้งไม่ไหวมั้งโอ้ยโดนวงโดนวง โหกลางตัวแป้งโอ้โห โอ้โหโดนออกวงด้วย ไม่ไหวละ โอ้นี่ขนาดไม่พากนานนะยังฟอร์มไม่ตกเลยพี่มันโนหนึ่งโนตึกโนก้อนจริงๆ ice wall ปิดเข้ามาโดดสะบัดกลับหลังแล้วโดนสามลุมหนึ่งว่าไงสามลุมหนึ่งโดดลอยขึ้นมาอย่างนี้โดดลอยขึ้นมาปั้งเข้ามาครับผมยัดลอยฟ้าด้านหน้าครับตึงๆเลยอย่างนี้วิ่งโปกสะบัดโปกสะบัดแล้วยัดเข้ากลางหัวกลางหัวยัดเข้ามาอีกหนึ่งทีโบเคนว่าไงโบเคนครับโบเคนโดนลุมโดนลุมล้อมสองคนสองคนดันเข้ามาแล้วนี้พยายามโบเคนพยายามจะปิดเกมแล้วโดนยิงยัดเข้าไปอีกหนึ่งทีเลือดหกสิบห้า damage เลือดหกสิบห้า damage ครับนัดเดียวล่วงนัดเดียวล่วงเป้งยัดเข้ามาอีกครับโบเคนเหลือสามสิบเจ็ดครับถ้าเป็น Desert Eagle นี่ตายเลยนะครับแล้วเขาชุบด้วยแล้วเขาชุบด้วยโอ้โหเอาเลยฮะเกมนี้ครับยากแล้วครับยากแล้วที่โบเคนจะฟื้นคืนชีพครับสามต่อหนึ่งอีกหนึ่งทีครับแล้วโบเคนเลือดไม่เต็มมันสะบัดเข้ามาครับผมออกขวาปาดยิงครับผมตรงนี้เก็บ headshot ไอโพโพไปได้อ้าโพโพแล้วเก็บไปอีกหนึ่งตัวไอเซอร์บอลไอเซอร์บอลสีขาวว่าไงตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายปาดยิงตรงนี้สามเมตรรวดครับสามเมตรสามหัวมาตาปาเกอร์เสิร์ฟเข้าให้จากโบเคนเอ๊ะทูถามพี่สักคำว่าไม่ได้พากแบบนี้นานๆอ่ะพี่เหนื่อยไหม เหนื่อย ตอบตรงนี้เลยแล้วกันช่วยกดลงกดไลค์เป็นกำลังใจอะไรอย่างนี้ให้พี่หน่อยละกันนะน้องๆหนูๆเกมที่ห้าเริ่มต้นขึ้นครับโบรเคนวิ่งมารอแล้วครับวิ่งมารอแล้วครับยังไงฮะตรงนี้ฮะ เจอตัวที่หนึ่ง เอ็ม ห้าร้อย ตรงนี้เหมือนต่อให้เหมือนต่อให้ เอ็ม ห้าร้อย ก็พอมาโอ้ ยัดเข้าหัวไปให้เม็ดที่สองยังไงเม็ดสองยังไม่โดนโซโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลลมพัดอะไรฉันจะบอกให้โบเคนยิงอะไรยิงอะไรโบเคนยิงอะไรยิงอะไรเอาเลยฮะออกซ้ายมาแล้วเจอโพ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 แปลว่าสีม่วงนะครับโพโพ ปาดขวามาแล้วยิงยังไม่โดนครับทรชนคนปล้นโอ้โหสายม่วงสายเหลืองสายเขียวยัดถั่วดำป่ะนี่เอาแล้วโดดสะบัดเข้าไปโอ้แล้วเรียบร้อยครับเจอไอ้ล่มเบสนะครับผมเก็บ headshot shutdown ไปได้นะครับ โหอาเต้นด้วย เหมือนลอยเว้น โอเคครับเกมที่หกก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะสามลุมหนึ่งครับจะเอาโบเคนลงหรือเปล่า เอาละฮะไม่มีการเตรียมนะโอ้ยยิงยัดเข้าไปครับเป็นแรกครับล่วงไปแล้วครับเป็น Desert Eagle Desert Eagle ของโบเคนโบเคนวิ่งโบกสะบัดอยู่ครับแล้วตามหาไอ้โพโพไอ้โพโพว่าไงโพโพวิ่งมายัดเข้าไปตรงนี้ครับปิด ice wall เข้ามาออกขวาไปแล้วก็โอ้ โหนัดเดียวนัดเดียวเทือกสวรรค์เบ๊ะ อีกนัดเดียวเบ๊ะอีกนัดเดียวเบ๊ะเอาแล้วครับตรงนี้ต้องทำได้ครับโบเคนครับเหลือหนึ่งหนึ่งครับ one on one one on one พันยาไปก่อนครับยังไม่ซ้ำด้วยครับช็อตไฮไลท์เบ้มยัดขึ้นฟ้าไปครับเมื่อกี้ตรงนี้โล่ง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 โบเคนโบเคนทำได้ครับผมจัดเข้าไปครับ headshot สามตัวรวดครับ บอกแล้วมันมีอะไรยากเกินไปสำหรับแก๊ง X2 ของพี่อยู่แล้วที่มันกำลังจะพังงาบตอนนี้นะครับน้องๆไม่รู้สินะใครอยากจะแบบอยู่แบบสังกัด X2 อะไรแบบนี้บ้างหรือเปล่า เกมที่เจ็ดเริ่มต้นขึ้นแล้วฮะน้องๆทุกคนนะโบเคนเหมือนเดิมครับสามลุมหนึ่งครับฝีมือเขาได้นะเขายิงหัวโบเคนไปสองสามหัวรวดเหมือนกันนะครับทุกคนนะ ออกหลังมาเป๊ะไอเสื้อบอลตัวนี้ครับว่าไงครับ ไอเสื้อบอลไอเสื้อบอล เจอไอโพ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 ว่าไงโพโพครับเอ้าวิ่งวิ่งกันเป็นสวนสัตว์เลยเนาะเฮ้ยเฮ้ยโดนหัวนะโดนหัวนะถ้าไม่มีเอ้านี่ยิงมายิงกลับไม่โกงเป็นไงล่ะถ้าโบเคนไม่มีหมวกบอกเลยว่าเมื่อกี้เนี่ยเลือดสแมนแตนปั๊บโดดมาตรงๆแบบนี้ออกขวามาปั๊บเข้ามาอีกหนึ่งเมตรครับสองหัวรวดตัวที่สามแบบอยากโชว์โอ้ ว้าวว้าวโอ้ cheating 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 cheater cheater บรเคน cheater บรเคน cheater อินโดร้องแน่นอนครับโอ้อินโดร้องแน่นอนแบบนี้อินโดเห็นช็อตแบบนี้อินโดบอกว้าวร้องเลยร้องเลย cheater เลยแบบนี้บรเคน open cheater เกมที่แปดเริ่มต้นขึ้นครับอ่าดันเข้าไปครับผมด้านซ้ายด้านขวามีวิ่งมาตรงๆแบบนี้ยัดเข้าไปยังไม่โดนยัดเข้ามาอีกทีก็ยังไม่โดนครับโดนสะบัดพัดมาไวๆแล้วเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวามาอีกทียัดเข้ามาโดนหัวไปครับ cheater open cheat open open cheat โอ้ยอะไรนั่นอะไรนั่น อุ้ย มันรูดหัวเลยว่ะตอนแรกนึกว่า bot ไม่ใช่ว่ะมันโมโหแล้วว่ะตอนแรกนึกว่า bot โห bot เซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะไอ้บิ๊กงงงงนะ bot ยิงหัวด้วยเหรออืมอินโดงงไหมอินโดเคยเห็น bot ยิงหัวไหมครับ โอเคครับเกมที่เก้าได้เริ่มต้นขึ้นแล้วบอสแคนก็วิ่งเข้ามานำหน้าไปแล้วครับเจอหนึ่งตัวครับไอ้เลสครับไอ้เลสเอ้ยโบเคนโดนเนี่ยไอ้ตัว เอ็ม พี ไฟว์ ต้องเก็บมันก่อนแล้วมั้ง พี่ดูทรงดูเชิงละสี่สี่ครับตึงๆเลยนะตึงเปี้ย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 ปั๊บนี่ไง open cheat open cheat อินโด don't cry my friend Thailand server cheater เบ้มเขาให้นี่ไง cheater cheater โอ้เบ้มไปอีกหนึ่งทีโบเคนโชว์ไป เอาให้มันงงไปดิเอาให้มันงงไปดิเอาให้มันงงไปดิเฮ้อก็มาดิครับอินโดอินโดอะไรก็ร้องได้นะคอมเมนต์กันเลยนะอินโด cry oh I'm so sad cheater Thailand เออ so แบบโคตรเก่งเลยอ่ะโอ้โหงงเลยนะ โหทำไม่ได้ก็ร้องเลยร้องได้เลยนะทุกคนโอเคครับเกมที่สิบเริ่มต้นขึ้นแล้วนะน้องๆหนูหนูฮะ ไปครับวิ่งเข้ามาด้านซ้ายสองตัวนะด้านขวาหนึ่งตัวครับโบรเคนยังไม่รู้นะเจอแล้วโบเคนเจอด้านหลัง ป๊อปแป๊บเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยโอ้โหกองก็มาแป๊บนี่หนึ่งหัวหนึ่งเม็ดสองหัวสองเม็ดยังยังไม่ครับแป๊บสองหัวสองเม็ดเอาดิตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายงัดสวยสวยแบบนี้ก็จัดไปดิครับก็มาดิครับอินโดโอ้ don't cry ร้องเลย cheater มาอีกแล้วโอ้โบเคนโคตรดุโคตรเดือดงงไอ้บิ๊กงง อย่างนี้หน่อยน้องชายมันค่อยเหมาะสมกับการเป็น เอ็กซ์ ทู อย่างชอบเลยพี่ให้เป็นมือขวาเลย โอเคนะพี่ให้เป็นมือขวาเลยนะโบเคนนะไม่ต้องน้อยใจไปนะสังกัดพี่แบบประมาณพี่ให้โบเคนเป็นมือขวาได้เลยละกันเพราะว่าฝีมือก็พอจะเทียบเทียมพี่ได้อยู่ช็อตก็เวอร์ๆคล้ายๆกันเลยแต่ปกติพี่ไม่ยิงนะสามหัวพี่ยิงแต่สี่หัวนะครับน้องชายอ่ะแล้วครับผมเกมที่สิบเอ็ดเริ่มต้นขึ้นแล้วครับได้ map เดิมด้วยนะ map เดิมด้วยนะโอ้โห ยังไงดีเป้มเอ้ย
First blood.
ดื้อไง มันทำไมไม่เล่นปืนดีๆล่ะ มันทำไมไม่เล่นปืนอะไรของมันนะมันยิงโดนหัวนะ มันไปเล่นปืน อะไร จี สิบแปดเหรอเมื่อกี้เป๊ะเดียวอ่ะขึ้นหัวเมื่อกี้ มันก็ดื้อพอมันเนาะไอ้นี่มันดื้อจริงนะไอ้โบเคนเนี่ยมันดื้อมากเลยนะทุกคนนะ โอ้ตาสะบอเป็นตาสะบอแบบนี้ ไม่ปิดสกอร์สวยๆล่ะน้อง เนี่ยเจ็ดห้าเนี่ยสวยแล้วเกมที่สองเริ่มต้นกันแล้วผม เฮ้ยเขาดันมาเร็วนะโอ้เฮ้ยเม็ดแรกก็หัวเม็ดสองก็อืมไอวอลปิดมาก่อนนะไม่งั้นล่วงนะล่วงนะไอบิ๊กงนะเอาละโบเคนพยายามหยอกล้อนะครับรอครับรอให้ชุบเดี๋ยวช็อตมันไม่สวยหรือว่ากลัวชนะ เดี๋ยวก็แพ้หรอกเดี๋ยวก็เป็นเรื่องหรอกเอาละโบเคน โบเคนไม่อยากชนะว่ะทุกคนเอาไงดีวะ พี่ว่ามันน่าหมั่นไส้นะทำตัวแบบนี้ พวกเองว่ายังไงวะ
First blood.
โอเคครับเมื่อกี้ก็ทำไมเขาไม่ชุบกันเฉยเลยนะทุกคนนะปาดขวามายิงโอ้โห เอ็ม พี ไฟ ลูดรัวๆลูดรัวๆมาดิ ปั๊บโดดออกซ้ายมายิงเข้าไปยังไม่โดนครับไอ้วอลปิดกระแทกหน้าเข้ามาแล้วไอ้โพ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 พยายามจะไฟด่วนไฟด่วนว่าไงโบเคนบอกก็มาดิน้องชายเบ้มเอาแล้วปิดไอ้วอลใส่เบ้มโอ้โหยังไม่โดนอีกอะเบ้มเฮ้ยออกขวาไปไอ้พวกนั้นก็ไม่ค่อยดันเลยนะมันกลัวมั้งมันกลัวพลังมันกลัวพลังความโหดร้ายของโบรเคนเฮ้ยเฮ้ยยืนเป็นบอทเลยนะ เฮ้ยเหมือนต่อให้หกหกอะเนาะแม่งโคตรหยามเลยโห เกินไป เอาละเกมตัดสินครับเกมที่สิบสามครับตอนนี้เสมอกันที่หกต่อหกนะพี่ไม่เข้าใจว่าโบเคนมันจะชะล่าใจหรือมันมั่นใจในฝีมือตัวเองวะถ้ามันตายนะพี่จะเข้า Discord ไปแล้วเปิดไมค์ด่ามันแบบมึงอะไร เอ๊บเอ๊บเอ้ยอันนี้เอ้ยหัวแตกไปแล้วครับเหมือนจะเป็นบอทหรือว่าเขายิง จี สิบแปด ลากวะ เบ้มเอาแล้วสองต่อหนึ่งครับก็ยังเสียเปรียบอยู่ดีครับสองลุมหนึ่งครับแล้วเป็น เอ็ม พี ไฟว์ ด้วยฮะออกสายมาเจอแล้วเบ้มโอ้โหโดนลูดรัวๆจะชนะหรือเปล่าโอ้ยหัวหลุดกลางอากาศนะทุกคนไอ้บิ๊กงงนะเฮ้ยหลบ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 ออกซ้ายมาออกซ้ายปาดขวาเป้งโอ้โหไอ้วอลโคตรเร็วหมุนตัวปิ้วติ้วหมุนตัวติ้วติ้วเอาแล้วฮะเขาตั้งไอ้วอลปิดอยู่ครับตรงนี้รอรอแล้วรอแล้วเขาเปิดไอ้วอลมาเปิดไอ้วอลแล้วยัดเข้าหน้าให้ตรงนี้ครับโบเคนเก็บ headshot สามหัวเกมสุดท้าย open cheat อีกแล้วครับเกมนี้โบเคนจัดให้ครับชนะไปได้ในเกมแมตช์หนึ่ง วี เอส สาม บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆถ้าใครอยากดูความเด็ดเดือดแผดเผ็ดมันแบบนี้อีกบอกมาว่าอยากดูของใครเดี๋ยวพี่จะทำให้สำหรับคลิปนี้ใครถ้าดูจนจบอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วให้พี่ด้วยแล้วอย่าลืมไปติดตาม Broken X ทู ด้วยนะครับน้องๆทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊กกู